สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินทอง channel ช่องของเรานะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการหาเงินฟรีๆได้เงินจริงทุกอย่างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่สามารถทำเงินให้คุณได้แบบไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เปิดเน็ตทิ้งเอาไว้ สามารถรับตังค์เข้าบัญชีได้เลยนะครับ และแอปนี้นะครับสามารถทำได้ในระบบปฏิบัติการของ iOS และ Android นะครับ ถอนเข้าสู่บัญชี paypal ก็วิธีการนำเงินก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับได้กดลิงก์นี้เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ปัดลงมาด้านล่างนะครับ เมื่อปัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราใช้มือถือใน Android หรือว่า iOS นะครับ Android นะครับก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ iOS จะเป็นรูป Apple นะครับ ก็เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดนะครับขึ้นมานะครับ มันจะมีหน้าต่างให้เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะไม่ยากอะไรมากมายนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็กดติดตั้งเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าสู่แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับก็สามารถทำเงินให้คุณได้แบบไม่ต้องเสียตังค์สักบาทหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆเปิดแอปมาเสร็จนะครับ เมื่อรอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็กดรูปสีฟ้าไปนะครับ สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ กด next นะครับไปรัวๆเลยนะครับ กดไปรัวๆ หลังจากนั้นก็กดเหมือนเดิมนะครับ สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราใช้ Wi-Fi หรือว่าเน็ตมือถือนะครับ สมมติว่าถ้าใช้เน็ตมือถือก็กด no นะครับ ถ้าใช้ Wi-Fi ก็กด yes นะครับ ก็ไม่ยากอะไรมากมาย หลังจากนั้นก็ให้เรากดสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ การดาวน์โหลดแอป และเปิดแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการต่อไปก็คือการเข้าสู่ระบบหรือการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่า sign up หรือว่ากดที่จุด 3 จุดด้านล่างนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เมื่อไรที่เรากดที่จุด 3 จุดนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่า sign up นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่ Gmail ใส่รหัสผ่านที่เราแต่งขึ้นมาเอง จากนั้นให้เราใส่โค้ดที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ให้เรานำโค้ดนี้มาใส่นะครับ เพราะว่าท่านนะครับจะได้รับแต้มขึ้นมาฟรีๆนะครับ ประมาณ 5,000 แต้มนะครับ ตีเป็นเงินอยู่ประมาณ 150 บาทนะครับ ย้ำนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับใส่โค้ดที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ รับเงินทันที 150 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็ กดสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ กดอนุญาตด้วยนะครับเมื่อขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ก็กดอนุญาตไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดที่ จ้องสี่เหลี่ยมนะครับติ๊กถูก1ครั้งแล้วกดโอเคนะครับเมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับก็เป็นการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเหลือแค่การยืนยันอีเมลนะครับเราไปดูกันเลยว่าเขายืนยันกันอย่างไรนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับได้ใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆได้ใส่โค้ดเสร็จนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือมันจะได้แต้มมา 5,000 แต้มตีเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ150 บาทนะครับก่อนจะไปใช้งานเรามา confirm อีเมลกันก่อนนะครับการ confirm อีเมลนะครับก็กดที่รูป confirm อีเมลนะครับที่อยู่ในรูปสีฟ้านะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้นะครับกดเข้าไปนะครับเพื่อ confirm Gmail นะครับหลังจากนั้นให้เราเข้าไปสู่ในแอปของ Gmail นะครับ หน้าต่างอีเมลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูในรูปวงกลมนี้ได้เลยนะครับจะเป็นชื่อประมาณนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมี Welcome to นะครับเขาจะบอกนะครับว่าให้เรายืนยันอีเมลนะครับก็กดที่รูปสีฟ้านะครับ Very Very Email นะครับก็กดเข้าไปนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับคงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเข้าสู่เว็บด้วยหน้าไหนนะครับผมจะเข้าสู่เว็บด้วยแอปพลิเคชันนะครับที่ผมโหลดมานะครับการทำงานก็ไม่ยากนะครับก็ให้เราไปโหลดแอปแล้วยืนยันอีเมลนะครับต้องยืนยันด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องทำการถอนเงินนะครับ เขาต้องการความน่าเชื่อถือของเรานะครับเมื่อยืนยันเสร็จนะครับก็กดรูปสีฟ้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เรียบร้อยนะครับการยืนยันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมาทำกันได้นะครับก็การแนะนำเพื่อนนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ให้เอานำลิงก์นี้นะครับไปแนะนำเพื่อนให้เพื่อนมาสมัครสมาชิกผ่านเราเราก็จะได้รับ 10% นะครับแอปนี้นะครับก็ทำงานไม่ยากอะไรมากมายนะครับก็เพื่อนๆนะครับก็ก่อนจะไปเข้าสู่ระบบนะครับก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดที่รูป3ขีดด้านล่างก่อนนะครับด้านล่างขวามือนะครับกดเข้าไปหลังจากนั้นนะครับให้เรากดที่คำว่า setting ก่อนนะครับ setting นะครับก็ให้เราติ๊กถูกให้หมดนะครับผมแนะนำนะครับติ๊กถูกให้หมดนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เราปัดขึ้นมาด้านบนนะครับเราก็จะเห็นนะครับ คล้ายๆกับหน้าต่างนะครับเกี่ยวกับรูปของแอปนี้นะครับที่เป็นรูปผึ้งอยู่นะครับก็ถือว่าแอปนี้ทำงานอยู่นะครับก็เปิดทิ้งไว้นะครับก็สามารถทำเงินให้เราได้นะครับ ก็ถ้าเราครบ20 ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับก็จะมีหน้าต่างการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมวงกลมเอาไว้นะครับจะมีหน้าต่างสีฟ้าอยู่นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปและสามารถถอนตังค์ได้เลยนะครับก็ไม่ยากอะไรแอปนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับในคอมเมนต์และสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ